Kiwi Life.
สวัสดีค่ะ พี่บีค่ะ พี่บีเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์แนะแนวการศึกษา Scholar Guide ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากหน่วยงานการศึกษาของสถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาประเทศนิวซีแลนด์ หรือที่เรียกว่า Education New Zealand Recognized Agency ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับภูมิภาคที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สี่ ของประเทศ ซึ่งก็คือภูมิภาค Waikato ค่ะ Waikato ตั้งอยู่บนเกาะเหนือของประเทศ ห่างจากเมืองโอ๊กแลนด์ไปทางตอนใต้ โดยใช้เวลาในการเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ เก้าสิบ นาที และมีประชากรประมาณ สี่แสนแปดหมื่น คน โดยลักษณะภูมิประเทศที่มีแม่น้ำ Waikato ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดของนิวซีแลนด์ไหลผ่าน จึงทำให้ภูมิภาคนี้เป็นศูนย์กลางการค้าและการขนส่งสินค้า อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และเป็นแหล่งรวมของกิจกรรมนันทนาการที่น่าสนใจอีกด้วยค่ะ นอกจากอุตสาหกรรมการผลิตขั้นสูงและธุรกิจทางเกษตรกรรม จะเป็นเศรษฐกิจหลักของภูมิภาคแล้ว Waikato นะคะยังมีชื่อเสียงทางด้านวิทยาศาสตร์และงานวิจัยอีกด้วย โดยเมือง Hamilton ซึ่งเป็นเมืองสำคัญของภูมิภาค เป็นเมืองที่มีประชากรที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นอัตราส่วนต่อจำนวนประชากรทั้งหมด สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทั้งยังเป็นเมืองที่มีประชากรครึ่งหนึ่ง มีอายุน้อยกว่า สามสิบ ปี ดังนั้นเมืองนี้จึงนับว่าเป็นเมืองแห่งคนในวัยหนุ่มสาว ที่มีความฉลาดรอบรู้ และมีความคิดในเชิงนวัตกรรม Waikato นับเป็นอีกหนึ่งภูมิภาค ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันทางการศึกษาที่มีคุณภาพสูง และเป็นที่ยอมรับในการพัฒนาศักยภาพ ตลอดจนเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่การทำงานในอนาคต ระดับมัธยมศึกษา มีนักเรียนต่างชาติมาศึกษาณโรงเรียนมัธยมในเขตภูมิภาคนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน ในขณะที่หากพูดถึงระดับการศึกษาที่สูงขึ้น Waikato มีสถาบันที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียงที่เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติได้แก่ University of Waikato หนึ่งในแปดมหาวิทยาลัยของนิวซีแลนด์ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในด้านการสอนและการวิจัย มีความโดดเด่นทางด้านสาขาวิชา วิศวกรรมยานยนต์และการเงิน ทั้งนี้ในแต่ละปีมีนักเรียนต่างชาติจากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ รวมทั้งสิ้นประมาณ สองพันสองร้อย คน ศึกษาณมหาวิทยาลัยแห่งนี้ สถาบัน Waikato Institute of Technology หรือที่เรียกสั้นๆว่า WinTech เป็นสถาบันเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ เปิดสอนตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตร อนุปริญญา ปริญญาตรี ปริญญาโท Graduate รวมถึง Postgraduate Diploma สาขาต่างๆ มีหลักสูตรให้เลือกศึกษามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ สาขา โดยปัจจุบันมีนักเรียนต่างชาติศึกษาณสถาบันแห่งนี้มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน จาก ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก นอกจากนี้ สำนักงานใหญ่ของ New Zealand Institute of Skill and Technology ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของการศึกษาในระดับอาชีวศึกษา ก็ตั้งอยู่ณภูมิภาคแห่งนี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณ University of Waikato สำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเอื้อเฟื้อรูปสวยๆ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอในครั้งนี้นะคะ น้องๆ สามารถกด subscribe เพื่อติดตามและทำความรู้จักกับภูมิภาคต่างๆ ของประเทศนิวซีแลนด์ด้วยกัน ได้ทางช่องทางนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ